มาแล้ว ไอ้พิธีแห่ของยายทองหลาง เฮาก็มาซอยงานนี่แหละ
สัมปยุตตกานัญจะ ธัมมานัง สมนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย ปุริมา ปุริมา กุสลาธัมมา ปัจฉิมานัง ปัจฉิมานัง อกุสลานัง ธัมมานัง สมนันตรปัจจเยนะ ปัจจโย ปุริมา ปุริมา กุสลาธัมมา
วาระสุดท้ายของคนเฮา เดี๋ยว เดี๋ยว เงือกบาทนะ เงือกให้บาทเดียว ถ่ายรูปเอาอันนี้นะ
เลข ตัวดี 185 185 785
เออ
ทะเบียนซาเล้งผมได้หั่นน่ะ
ว่า
ทะเบียนซาเล้งผมได้
โอ้ เดี๋ยวพ่อตู้ อายุเท่าไหร่ก่อนนะ 86 85 80 ปี
ลูก ขาตั้งก่อน ลูก ขาตั้งลูก เอาลูกมันมาเลย ขาตั้งลูกใส่ออกมาบ่ มา ขาตั้งลูกอยู่รถอยู่นี่
อันนี้ก็เป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่ง คือ
คนเฮามันมีสิล่ะ
หาข้าวหาน้ำ
แล้วบ่ให้มีแต่อยากเด้อ แม่ยายเอ้ย ข้าวนี่ก็บ่อยากเด้อ เจ้าก็ได้เด้อ
บ่แม่นพวกเราก็ได้ดอก เอาข้างนอก ฟ้าวเฮ็ดเด้อ เพราะว่าเอ้ย ที่ได้ไปถ่ายรูปนี่ มันก็เลือกไปถ่ายรูป
เออ ขายออกใส่นี่ล่ะ แต่กระจอกนี่นะ
นี่ นี่ คือน้ำปลาคือมีอยู่ เอาน้ำ ว่าลาบอยู่ว่า เขาบ่ได้ใส่บ่
คือก็ไปนี่มันขี่บ่ได้บ่ หั่น เจ้าขี่
เป็นพิธีหาข้าวหาน้ำ เป็นประเพณีมาแต่โดนแต่เก่าแต่เดิมนี่แหละ พามาเบิ่งพิธีกรรมส่งดวงวิญญาณของแม่ทองหลาง รอดสินไซ
บ่ได้ยังว่าไต่ให้
เอานี่แม่ เอา
ไต่ ไต่สอง
เอา พี่ เอานี่ก็ไฟเนี่ย
ไอ้ออกบักเขือหั่นให้
ได้เล่มเดียว
เขา
เอาเล่มเดียวจะเอา
เดียว เดียวเห็นมันได้สองก็ได้
มาโยนมาโยนมาให้นะ
เขากินน้ำเด้อแม่ยายเอ้ย แม่ตู้แม่ตานำลูกนำหลานเด้อยายเอ้ย บาดนี้หั่น บ่อึดแนวอยากแนวกินดอก กินข้าวอิ่มแล้วก็เคี้ยวหมากสูบยา
เออ
บ่ได้อึดแนวกิน
กินน้ำอ้อยให้เด้อแม่ตู้เอ้ย
เอ้ย บาดนี้
น้ำอ้อยเอามาจากศรีวิไลเพิ่นได้นั่น
คนละหน้าคนละภพ ยายมันไปทางไผทางมัน ยายก็เมือบ้านเก่าแม่ยายพุ้นล่ะ ไป อยู่ดีมีแฮงลูกหลานก็ได้ ให้เขาจะมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ แขกผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่าน ก็ขอโอกาสในช่วงนี้เนาะ ในการเก็บ
ไปมาขึ้นไป
ความทรงจำสุดท้ายที่ลูกหลานจะได้ทำงานวาระสุดท้ายให้กับคุณยายที่วายชนม์ ถือว่ายายนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่
แม่ประตูไปนั่งฮะ
นะครับ
นั่งเอาได้ถ่ายรูป
ความรักความเคารพ
ถ่ายรูปไอ้นั่นนะ
ไม่ใส่แมสนะ ถ้ายายนุ่มนิ่มไม่ใส่แมส
ที่วัดจันทวารีเนาะ แล้วก็
จริงเหมือนเลยนะ
หลังจากที่ย้ายมาอยู่กับพี่น้องบ้านโคกกอก ก็เป็นเวลาเนิ่นนานหลายปีเนาะ หลายสิบปีนะครับ
หนูถ่ายรูป
40 ปีแล้วที่
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
นะครับ ก็
ใครคะ ยายทวดเหรอคะ
บ่แม่น ยายนุ่มนิ่ม
นะครับ ก็เพื่อนบ้านด้วยดีเสมอมา ลงหลักปักฐาน
คนชอบหลุดให้เขาหลุดโฟกัส
อยู่ที่นี่ก็เป็นเวลาที่ยาวนานนะครับ ก็ได้ร่วมกันดูแลชุมชนสังคม วัดวาอาราม เป็นงานกิจวัตรของคุณยายนะครับ ที่ชอบไปปฏิบัติธรรม ชอบทำบุญเนาะนะครับ ก็ให้การดูแลญาติพี่น้องเป็นอย่างดียิ่งนะครับ วันนี้ท่านก็จากไป ก็คงเหลือไว้แต่คุณงามความ
ยายทวดเป็นคนที่สองไง
ที่ลูกหลานจะได้
ย่าลาเป็นคน แม่ย่าลาเป็นคนแรก
คนไหนวะแม่ย่าลา
เสียแล้ว
เมื่อคุณยายจากไป
ตอนเด็กๆ เรายังได้ไปงานศพแกเลย
จะได้นึกถึงคุณงามความดีและสิ่งที่ดีๆ ที่คุณยายได้อบรมสั่งสอนและพร่ำสอนลูกหลานนะครับ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะครับ นิมนต์สามเณรหน้าไฟนะครับ นิมนต์สามเณรหน้าไฟมาหลานนะครับ ลูกหลาน
เอ้า
ได้
คือเฝ้าลูกท่านแม่ตู้
หน้าไฟนะครับ วันนี้ก็แสดงมุทิตาจิตนะครับ กตัญญู
เอ้า พี่น้องทางนี้หันคือบ่ขึ้นไปถ่ายรูปนำเขาเจ้า
บันทึกภาพเสร็จแล้วนะครับเนาะ ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญ
คือบ่ขึ้นไปถ่ายรูปนำเขาเจ้าอะ
ฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 8 บ้านโคกกอก ตำบลโคกกอกนะครับ จะมอบน้ำใจนะครับ ในการดูแลชุมชนสังคมของเรานะครับ เป็นการเกื้อกูลพี่น้อง ร่วมชุมชนนะครับ ชมรมฌาปนกิจนะครับ กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่ 1 หมู่ ความดีที่เราจะได้ระลึกนึกถึงท่านนะครับ วันนี้ที่สำคัญถึงแม้เราจะต้องสูญเสียอย่างมากมายที่จะพรรณนาไม่ได้ แต่เราก็ได้รับกำลังใจจากเนาะนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เมตตาร่วม
แว่นคือบ่ยกกล้องนะ แว่น ยกกล้องนะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ทางกองทุนนะครับ ฌาปนกิจนะครับ กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 8 ตำบลโคกก่องนะครับ เรียนเชิญ
ไปเพิ่นบัดนี้ก็แล้วเนาะ นี่ก็อีกเป็นอีกพิธีการอีกแบบหนึ่ง พิธีการอีกอย่างหนึ่งคือถ่ายรูปหน้าศพ
ครับ วันนี้เจ้าภาพนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ต่อจากกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์แล้วก็
โฆษกเฮาก็พู้นแหล้ว มาจากอำเภอศรีวิไลพู้นแหละ
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ
รองนายก
ที่เราคุ้นเคยกันดีเนาะ ตอนนี้ท่านก็ได้ไปดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ตัวแทนและทีมงานนำน้ำดื่มนะครับ มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ให้กับยายเนาะ เป็นจำนวน 80 แพ็คด้วยกัน แล้วก็วันนี้จะมอบเงินนะครับ มอบน้ำใจจาก สส. นิพนธ์ คนขยัน หรือว่านายกนิพนธ์ คนขยันนะครับ กับครอบครัวผู้วายชนม์นะครับ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทีมงานของนิพนธ์ คนขยันนะ นายกนิพนธ์ คนขยันนะครับ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ท่านก็ยังมีความห่วงใยเช่นเคยนะครับ ต้องขอบคุณตัวแทนท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ยายอย่างเป็นทางการเนาะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าอธิการกมล ธรรมสโร เจ้าคณะตำบลโคกก่องเขตที่ 1 พระเดชพระคุณท่านพระอธิการประดิษฐ์ ขันติมโน เจ้าอาวาสวัดโพนสว่างหมู่ที่ 1 บ้านโคกก่องนะครับ นำเรียนท่านนายกบัวพันธ์ วงศ์จันทร์ วันนี้รับทำหน้าที่เป็นพิธีกรเพื่อดำเนินพิธีการในงานฌาปนกิจศพของคุณยายทองหลา รอดสินชัย ผู้วายชนม์ในวันนี้ เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามประเพณีปฏิบัติที่เราได้ปฏิบัติกันมา อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กๆ น้อยๆ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยสำหรับญาติพี่น้องแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ในเบื้องต้นเราจะได้ทอดศีลพุทธาพุทธศาสนา พฤติกรรมเป็นลำดับขั้นตอนแรกในการประกอบพิธีทางด้านศาสนา
พิธี น้ำอ้อยเฮาก็มาบริการนี่ เอ้า น้ำคน น้ำคนมากับใคร
จตุปัจจัยบังสุกุล
ไหนพ่ออยู่ไหน
บังสุกุลเป็นลำดับ
ไปอย่าดื้อนะลูก
มานี่มา มาอยู่กับพี่มา
ไปอยู่กับพี่ไป
มาเกิดใหม่ก่อนเร็วๆ จะได้บุญ มา มา มา
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
เออ มือปั่นมือใหม่
เอาอะไร เอาอะไร เอาน้ำส้มไหม บอกกันนะ บอกเอาน้ำอ้อย น้ำอ้อยก็มาเอา มา มา มา
อย่างนี้ไหน อ๋อ <laughs> มันคนละกล้องนะ
เ
เออ นี่บ่ได้กดเด้หั่น
โอ้ย
ตั้งโดนแล้วนะ
บ่ตั้งโดนเฮ้ย
เอา บ่รู้ว่ากล้องมันคือกันเนาะ
มื้อนี้ เฮาก็เอาอ้อย รวมญาติพี่น้อง เอาอ้อยอันมาสมทบนำเพิ่น มาซอยงานเพิ่น งานของน้าสาว ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เฮาบ่มีแนวซอย เลยเอาน้ำอ้อยมาซอย อ้อยหวานๆ ปั่นใหม่ๆ คั้นสดๆ โอ้ คนก็หลายเติบเลยอะ เห็นบ่ งานใดเขาก็มีพิธีการแบบเดียวกันนั่นล่ะ เพราะว่าบ้านเพิ่นบ้านโตก็คือกันเบิด พามาเบิ่งประเพณีทางบึงกาฬ เขาเจ้าเฮ็ดกันแบบนี้แหละ เจ้าเฮ็ดแบบนี้ประเพณีงานศพ เขาเจ้าเฮ็ดงานศพประชุมเพลิงนี่แหละ
กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา พุทเธ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยา ยัง พุทโธ ปะฏิคคัณหะตุ
แต่ว่าประเพณีทางอื่นนี่เขาเจ้าสิเป็นแบบนี้บ่ ทางบ้านได้เป็นได้ทางจังหวัดบึงกาฬเนี่ย ส่วนหลายก็เป็นแบบนี้แหละ ที่พาที่ให้เบิ่ง
ธัมโม ปะฏิคคัณหะตุ อันตะยันตัง
ใกล้สิจบแล้วบ่
กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม กาเยนะ
นามผู้ใดวะ นามเจ้าของ โอ้ยเนาะ คือว่าชื่อว่าจั่งใดนามมันนะ นามเจ้าของอะไรไหม โอ้ อัน เพิ่นเป็นอันคนของนิพนธ์คนขยัน ผู้แทนในเขต 3 จังหวัดบึงกาฬ เพิ่นได้มาซอยงาน อันนี้ก็เป็นพิธีทางศาสนา อันนี้เป็นพิธีวางดอกไม้จันทน์
เก็บบุญตั้งกองบุญนะครับ
พิธีการต่อไป
มื้อวันจันทร์นะครับ บุญตักบาตร เรียนเชิญพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ตามกำหนดการนี้เนาะ ทางบ้านโคกกอง บ้านศรีวิไล บ้านโคกสำราญ คอนสวรรค์นะครับ บึงกาฬ พี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลทุกผู้ทุกคนได้รับทราบตามกำหนดการนี้เนาะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ทางเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณมาด้วยความเคารพนะครับ ที่ทุกท่านได้เสียสละเวลามีค่าเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ แล้วคุณยายก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่ลูกหลานญาติพี่น้อง แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่
เปิดแมสแน่
ความรักนะครับ
เปิดแมสแน่จักหน่อย เปิดแมสแน่แม่ป้า สาธุ สาธุ
ไปหาลูกชายจะได้แม่ใหญ่ ไปดีน้องทุกคืนผู้รับไปอยู่
อารมณ์ดีอารมณ์ขันเนาะ รู้สึกเป็นที่รักใคร่ของลูกหลานทุกคนนะครับ หลานไผอยู่สะก่อนเด้อ แม่แมวน่ะอยู่เป็นหัวหน้าหมู่
ใช่แล้ว
ครับ ในนามเจ้าภาพต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ขอบคุณพี่น้องครับทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ท่านได้เสียสละเวลามาร่วมส่งดวงวิญญาณแม่ตู้ในเทื่อนี้นะครับเนาะ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้บำเพ็ญกันแล้วในครั้งนี้ โดยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลที่ส่งผลดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณยายได้ไปสู่สวงสวรรค์สัมปรายภพนะครับ ขอให้บุญกุศลทั้งหลาย
แม่เอ้ย
ทุกคนให้มีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะครับ ให้มีแต่คนสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ให้ร่ำรวยกันทั่วหน้าทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เออ
พี่น้องครับ ผู้ใดนายกตัวครับ เดี๋ยวนายกเทศน์อยากซื้อเป็นว่า ผู้อยากจะซื้อเหล็กเหล้า แล้วไปซื้อยาให้ด้วยดีกว่า นะ เพื่อคนจำได้
อันนี้ก็ เอ้า เดี๋ยว เอา เดี๋ยว เอา นี่
เอา เสร็จแล้วไปกินข้าวกินน้ำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนพ่อตู้กันเด้อ
โอ้ย เพิ่นบ้านกันเลยเพิ่น
ให้ลูกให้หลานเห็นได้อย่าง ขอบคุณพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ ไปกินข้าวกินน้ำนำกันสักก่อน ค่อยแยกย้ายกลับบ้านเด้อ
โอ้ย
ไปกินข้าวกินน้ำนำกันสักก่อน
โอ้ย ได้เลย ได้เลย
เวลาจ้ะ เวลาเก่า
เอาเลย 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 เอาเลย
4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่ง ญาติพี่น้องเขารับทราบ
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว ตั้งกองบุญ
เอา เอา โอ้ย มาถึงมือพอดี นี่แน่
จากอุบล
นี่ นี่ อันนี้นี่ เออ โอ้ หมาน หมาน
ที่บ้านเจ้าภาพเนาะ เพราะว่าพ่อตู้หนอม
มาเลย มาดิ
เราได้เล่าพี่เล่าน้อง แต่งพี่แต่งน้องเลยนะครับ
เอาเลย เอาเลย
เจริญพุทธมนต์อยู่แล้ว มื้ออื่นก็ตั้งกองบุญ อุทิศบุญอุทิศผลธรรมดาไปให้ ส่งผลาไปให้คุณยาย คุณยายทองหลาง
เอา
ทอง ลูกหลานรู้จักอยู่
อีหยัง
ผู้วายชนม์มา เพื่อคิดฮอด ส่งผลา
หลายๆ บุญ
เป็นห่วงเลย ตั้งกองบุญกองบักใหญ่ไปให้แม่ มีคณะสงฆ์
บ่สูบยา
โอ้ย อยากได้เด้กาแฟ
หยิบเลยค่ะ
เรียนเชิญพี่น้องเฮานะครับ
เอาปากกาเขียนเลข เขียนเลข เอาเขียนเลข เขียนเลขแม่นเด้อเพิ่นว่า
ครับ ก็ขอรับความขอบคุณนะครับ
ถือของชำร่วย
ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ทั้ง สท. นะ เพิ่นมาดูแล ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ทุกผู้ทุกคน จะกินข้าวกินน้ำสักวันนะ ก็ขออนุญาตยุติการใช้เสียงประชาสัมพันธ์รบกวนไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ครับ ขอรับความขอบคุณนะครับ จากผมนะครับ นายเฉลิม คำบัว อดีต สจ. ศรีวิไลนะครับ พี่น้องจากก็ สจ. สจ. มาทางการก็จะ สจ. สจ. กับ สจ. เนาะ
เอาไว้เขียนเลข
เขียนเลข
เออ เอาไว้เขียนเลข หมานแม่น แม่น แม่น
ครับ ขอบคุณครับ
เออ แกะให้จักบาทนะนี่ บ่ จะโดนแล้วนี่ ว่าสิกัดกับผม อันแข้วบ่มี
บ่ได้ก็เอาแล้วก็ออกไป โอนอัวสองอันสามอัน
คลิปนี้เบิ่งกันยาวๆ ไปเลยเด้อ เออ ว่ามันตัวฮะ แม่ป้าบ้านโคกสำราญ
แม่ยาย แม่ยายเฮา แม่ยายอ้วนเฮาอ่อนอุ่นเลย แต่ว่านี่นำ น้ำแล้วบ่ มาแล้ว มาแล้ว
ประเพณีบ้านเฮาเป็นจังซี่ล่ะ เออ
ล้างตีนเจ้าให้เหลื่อมๆ มองๆ ล้างตีนได้หรอกใคร เอาหยัง จะนอนหลับบ่แม่ ลุกแม่ ไปหาเอาไทยาเด้อ เออ ไป
ล้างหน้าศพเด้อ
ใช่ หลวงพ่อเจ้าคณะว่าเจ้าคือนอนป่าแล้วเหรอ เออ ผมแน่พาวไปนี่ ไปรับแก้บอกได้บ่ ล้างมือให้เราสะอาดสะอ้าน โอ้ย นอนหลับ ยายฝากตื่นเจ้าของซะไหม เบิ่งแล้วบ่น้ำมัน กินจิ้นมันซะ เบิ่งเด้อ เช็คเบิ่งเด้อ ข่อยบ่ไกลเด้อข่อย บ้านศรีวิไลพอแล้ว ข่อยอ้างกันมือผมเลย
เออ บ่ บอกไว้
ถามมากันนั้น ถามมากันนั้น พอดีบ่
บ่แม่นเด้ ผมรับผิดชอบ แต่ว่าบัตรเขาให้ไปหายายแพงบัด หมู่เขาอันไอ้ย่าไปซื้อให้
บอกไว้ บอกไว้ มันหยังกะไดให้มันฮู้ไว้
ให้มันจะแจ้ง
เออ เว้ย จะสู้ก็จะสู้ จะสู้กันอะไร คุณผมเป็นบ่ปงไม่อ้างน่ะ อ้าว พระธาตุไปไหนนี่
เมือจักโมง เมือจักทุ่ม ขี่รถหยังมา มากับไผ
อย่าลืม 80
ฮะ
แล้วคืนไหนนอน
เมื่อคืนนอนเลยบ่
คืนก็นอน
โอ้ อันเลยพ่อลุง
เออ
เออ เนี่ยลูกชายล่ะ เป็นพิธีการอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาสิพาไปเบิ่งทางบ้านบัดนี้ เออ เอาไปดีมีชัย สาธุเด้อแม่เอ้ย
หม้อข้าวห้องบ่ ข้าวห้องไหน
วาระสุดท้ายของแม่ ของหลาน เป็นวาระสุดท้ายของทุกๆ คนที่จะไป คือหม่องเดียวกันเนี่ยแหละ
อันนี้เขาไปไว้บอกแล้วอะไรบอก เขาไป อันนี้คุณว่าเขาบอกเอาไว้นะ
เดี๋ยวนะ อันนี้เอาไปก่อน
ตัวนี้เอาไว้ ไม่ต้องหาแล้ว เอาไว้
ไว้ข้างก่อนเนาะ
ไว้ข้างล่าง
ไอ้ทางไม่เป่า ไม่เป่าเมื่อไหร่
ประตูเมือยามใดนี่
พุ้นแหล้ว ฟังพระสวดพุ้นแหล้ว แล้วพุ้นแหล้ว พระสวด 4 โมงกว่าแล้วก็ทุ่มหนึ่งพุ้นละ อย่างประมาณก็ได้
ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ เออ แม่นๆ
ไปตัว
บ่ที่ได้สั่งอ้อยเขาเจ้าไว้ซั่นแหล้ว แล้วที่นัดเขาเจ้า บู๊ อ้อยก็ขายดี เอามา เอา
ถ่ายเลขฝาโลงเลยบ่
ถ่ายเลยดิ ได้แล้ว ได้แล้ว อย่าลืมเด้อ ยังก็ 7 ยังก็ 785 <laughs> มันหมานนำกัน บัดนี้แล้วแหละ เพิ่นก็สิเก็บเสื่อเก็บสาดเก็บนั่นแหละ เก็บแล้วบัดนี้ เฮาก็สิไปเก็บรถ แต่ว่าก็น้ำอ้อยเฮาก็ยังอยู่อันเป็นขวด ที่อัน ใส่มา ร่วมด้วยช่วยกัน เออ เอา ร่วมด้วยช่วยกัน มัน อามดกับป้าแตนเพิ่นก็ซอยไอ้ ซอยค่าน้ำอ้อยมานำ อามดกับป้าแตน สาธุ สาธุนำเด้อ เดี๋ยว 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 จับให้ลุงนี่ จับเบิดนี่เด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว ห่วย เดี๋ยว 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 เอา โอ้ย ว่าสิถ่ายกับหมู่อยู่ หมู่หนีปาเบิดล่ะ
พี่ทางนี้ ไปทางนี้ จะเอาทางนี้
ทางนี้มันย้อนแสง โอ้ เต็มอันนั้นเลยว่ะ ปาด มันหมาน มันหมาน เอามา ศรีวิไล ศรีวิไล ศรีวิไลสิออกแล้ว เอ้า โอ้ โชเฟอร์รถพ่วงมันไปนั่งเฉยเลยว่ะ โอ้ คักเลยว่ะ อันนี้เฮาสิไปถิ่มไสเนาะ นี่เพิ่นเอาไปถิ่มไสเนาะ ฮะ
เฮาสิเอาไปถิ่มไสล่ะบัดนี้
ขยะนี่เพิ่นเอาไปถิ่มไส
มีขยะบ่ มีหม่องถิ่มวัดบ่ซั่น หม่องเผาอะ
จังว่านั่นแหล้ว
เฮาบ่ต้องได้ขนกลับบ้านอยู่
เฮ้ย เดี๋ยวเอากลับบ้าน
กลับบ้านก็ได้
ฮะ
กลับบ้านก็ได้
บ่มีหม่องเผาบ่
มีหม่องเผาอะ มีไฮ่นาเฮาใกล้ๆ นี่แหม
โอ้
เอาไปไฮ่นาเฮาก็ถิ่มโลด ไอ้เปลือกอ้อยเนี่ย ถุงพลาสติกเฮาเอากลับ
โอ้
เฮ้ย เจ้าของเพิ่นบอกเลยล่ะ
ไหน
นี่น่ะ เจ้าของเพิ่นบอกเลยนี่
เจ้าของนาเลยบ่
นี่โยนลงคลองแล้ว
เออ ได้ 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 เอาให้ปุ๋ยละ เออ เออ ไป บัดนี้ เข้าไปบ้านเจ้าภาพเพิ่นกันบัดนี้ ไปบ้านงานเพิ่น หมู่ว่าเบิดปลาแล้วบ่ปลานี่ ยังบ่หมู่ หมู่เมือเบิดแล้วบ่ ฮะ คือมีแม่เมือแล้วบ่ ว้าย สั่งเมือปากันแท้บัดนี้ อ่ะ บอกนักร้องมาร้องเนี่ย เออ นักร้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่